สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้พี่เพชรก็จะปลูกเมล็ดทานตะวัน นี่ดอกทานตะวันนี่ เห็นไหม นี่ที่เราเก็บมาจากบ้านเก่าเราพี่เพชรจะปลูกให้เต็มคลองเลยเด้อ ค่อยๆปลูกให้มันเป็นแนว แนวขึ้นไปถึงนู่นถึงเป็ดเรานั่นแหละ ไปเดี๋ยวเราไป ขุดกันขุดเป็นจุดเป็นจุดเอา นะ ปลูกไป ขอบบ่อนิดนึง เห็นไหม เดี๋ยวพี่เพชรจะขุดไว้แล้วก็ค่อยๆตามมาหยอดเอาทีหลังทีหลัง เพราะว่ามัน เวลามันบานมันจะได้สวย นะ เม็ดทานตะวัน ของเรา นี่ ตรงนี้ก็จะมีดาวเรือง มีดาวเรืองมีเบญจมาศมาโรยเด้อ ให้เป็นแนว ทานตะวันเพราะว่า ถ้าเราปลูกตอนนี้มันก็จะทันตอน หน้าหนาวพอดี ช่วงปลายฝน ต้นหนาวก็จะ รับกันพอดี นี่แหละพี่เพชรก็จะปลูกไล่ไป ให้มันเป็นแนว ยาวไป ให้มันรับกับสวนเราพอดีนะ โอเค เดี๋ยวพี่เพชรขอปลูกต้นไม้ก่อนเด้อ วันนี้จะลงทานตะวันให้ทั้งแนวเลย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ดูคลิปดูโฆษณาให้เราเด้อ พี่นัทกับพี่เพชรและเด็กๆสามคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย